วันที่ สอง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายจักรพันธ์ ผู้สิงห์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี มอบหมายให้ นางสาวยุพานาหนองตูม รองผู้อำนวยการ ครูนนทกรคำวร หัวหน้าแผนกวิชาเมคคาทรอนิกส์ ครูประพลอินทนิน หัวหน้าแผนกวิชาศิลปะและการดนตรี เจ้าหน้าที่และนักศึกษาในโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบส ออกแนะแนวศึกษาต่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนบ้านท่าแล้ง สหราช และต่อมาในวันที่ สาม มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายจักรพันธ์ ผู้สิงห์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี มอบหมายให้ นางสาวยุพานาหนองตูม รองผู้อำนวยการ ครูธนงเดชภายงาม หัวหน้างานแนะแนว ครูปริญญาพันชัย หัวหน้าแผนกวิชาช่างยนต์ เจ้าหน้าที่ และนักศึกษาโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบส ออกแนะแนวการศึกษาต่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนวัดไซทอง สาครราชสงเคราะห์ และในวันเดียวกัน ครูธนงเดชภัยงาม หัวหน้างานแนะแนว ครูชัดชัยโชติทอง ครูแผนกเมคคาทรอนิกส์ ครูนฤพรพันธ์สินแดง หัวหน้าแผนกวิชาการบัญชี เจ้าหน้าที่ และนักศึกษาในโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือ ออกแนะแนวการศึกษาต่อ ณ โรงเรียนวัดหนองปงบุญมานุสรณ์ และต่อมาในวันที่ สี่ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายจักรพันธ์ผู้สิงห์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี มอบหมายให้ครูธนงเดชภายงาม หัวหน้างานแนะแนว ครูชัดชัยโชติทอง ครูแผนกวิชาเมคคาทรอนิกส์ ครูปริญญาพันชัย หัวหน้าแผนกวิชาช่างยนต์ ครูอิทธิพลแนบถนอม ครูแผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง ครูสรายุสิริสุข หัวหน้าแผนกวิชาสามัญสัมพันธ์ เจ้าหน้าที่ และนักเรียนแผนกวิชาช่างยนต์ ออกแนะแนวการศึกษาต่อณโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง วัดแก่นเหล็ก ในวันที่ ห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายจักรพันธ์ผู้สิงห์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี นางสาวยุพานาหนองตูม รองผู้อำนวยการ นายธนงเดชภายงาม หัวหน้างานแนะแนว นายฉัตรชัยโชติทอง ครูแผนกวิชาเมคคาทรอนิกส์ เจ้าหน้าที่ และนักเรียนแผนกวิชาช่างยนต์ เข้าร่วมโครงการนวัตกรรมสร้างสรรค์สู่มาตรฐานการศึกษา ณ โรงเรียนบ้านลาดวิทยา และต่อมาในวันเดียวกันนะครับ นายจักรพันธ์ผู้สิงห์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี มอบหมายให้ครูนนทกรคำวร หัวหน้าแผนกวิชาเมคคาทรอนิกส์ ครูตัศนีมหัสนี หัวหน้าแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ครูสุพิษเผือกเหลือง ครูแผนกวิชาบัญชี ครูปริญญาศรีสวัสดิ์ ครูแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ครูการสุดาเทียมทอง ครูแผนกวิชาการตลาด เจ้าหน้าที่ และนักเรียนแผนกวิชาช่างยนต์ ออกแนะแนวการศึกษาต่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนบ้านบางแก้ว วันที่ เจ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายจักรพันธ์ ผู้สิงห์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี เป็นประธานเปิดโครงการประชุมผู้ปกครอง ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมอาคารอำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี และต่อมาในวันที่ แปด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายจักรพันธ์ ผู้สิงห์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี มอบหมายให้ ครูฉัตรชัยโชติทอง ครูแผนกวิชาเมคคาทรอนิกส์ ครูปริญญาพันชัย หัวหน้าแผนกวิชาช่างยนต์ ครูชลอช้างเล็ก ครูแผนกวิชาช่างยนต์ ครูวรพลคงเมือง หัวหน้าแผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง ครูธาริสามิตรกุล หัวหน้าแผนกวิชาการตลาด ครูธนงเดชภายงาม หัวหน้างานแนะแนว และนักเรียนแผนกวิชาช่างยนต์ ออกแนะแนวการศึกษาต่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนท่าตะเคอ วันที่ เก้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายจักรพันธ์ ผู้สิงห์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี พร้อมด้วยนางสาวยุพานาหนองตูม รองผู้อำนวยการ และบุคลากร เข้าร่วมโครงการสภากาแฟยามเช้า ณ สวนตาลุงถนอม ตำบลถ้ำลง อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี และในวันเดียวกัน นายจักรพันธ์ ผู้สิงห์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี มอบหมายให้ ครูธนงเดชภายงาม หัวหน้างานแนะแนว ครูฉัตรชัยโชติทอง ครูแผนกวิชาเมคคาทรอนิกส์ ครูสุพิษเผือกเหลือง ครูแผนกวิชาการบัญชี ครูกัญญากรตุ่นสอน ครูปริญญาศรีสวัสดิ์ ครูแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ เจ้าหน้าที่ และนักเรียนอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบส ออกแนะแนวการศึกษาต่อณโรงเรียนหนองจอกวิทยา และต่อมาในวันที่ สิบ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายจักรพันธ์ ผู้สิงห์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี มอบหมายให้ ครูธนงเดชภายงาม หัวหน้างานแนะแนว ครูธีรศักดิ์เกลื่อนกาด ครูชลอช้างเล็ก ครูแผนกวิชาช่างยนต์ เจ้าหน้าที่ และนักเรียนช่างยนต์ ออกแนะแนวการศึกษาต่อณโรงเรียนบ้านห้วยขวางจริง วันที่ สิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายจักรพันธ์ ผู้สิงห์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี มอบหมายให้ นางสาวยุพานาหนองตูม รองผู้อำนวยการ และเจ้าหน้าที่ เข้าประชุมบูรณาการตามแผนปฏิบัติการ กระบวนการกิจกรรมสร้างการรับรู้ การบูรณาการ การคัดกรอง ผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด คิกออฟ ตามนโยบายควิชวิน ณ ห้องประชุมชั้นสอง องค์การบริหารส่วนตำบลต้นมะม่วง และได้มอบหมายให้นายอำนาจสิทธิรักษ์รองผู้อำนวยการ คณะครูและเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมประชุมหารือยกร่างแผน งานขับเคลื่อนวิกฤตตาลโตนด ลมหายใจที่รวยริน แห่งเมืองสามรส ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี และในวันเดียวกัน นายจักรพันธ์ ภู่สิงห์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี มอบหมายให้ นางสาวกัญญากร ตุลสอน นำนักศึกษาหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น รายวิชาตัดผมชาย ออกหน่วยให้บริการตัดผมนักเรียนที่ณโรงเรียนมิตรภาพที่ สามสิบสี่ อีกทั้งยังมอบหมายให้ครูธนงเดช ภัยงาม หัวหน้างานแนะแนว ครูมินตาพ่อค้า หัวหน้าแผนกวิชาผ้าและเครื่องแต่งกาย ครูธริสามิตรกุล หัวหน้าแผนกวิชาการตลาด ครูชะลอช้างเล็ก ครูแผนกวิชาช่าง ครูชลินรัตน์มั่งสมบัติ แผนกวิชาสามัญสัมพันธ์ และเจ้าหน้าที่ ออกแนะแนวการศึกษาต่อณโรงเรียนห้วยทรายประชาสรรค์ และในตอนนี้วิทยาลัยเราก็ได้เปิดรับนักเรียนหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น รายวิชาตัดผมชายและเสริมสวย ค่าสมัครเพียงแค่ เก้าสิบ โดยเอกสารการมาสมัครก็เตรียมแค่สำเนาบัตรประชาชนเท่านั้น ในส่วนของหลักสูตรปวช และปวส ทางเราก็ยังเปิดรับในโควต้ารอบที่หนึ่งอยู่ครับ และอีกหนึ่งโครงการดีๆ ซึ่งก็คือโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบส เขาเปิดรับสมัครนักศึกษาในรุ่นที่เจ็ด สำหรับท่านที่มีความตั้งใจสูงแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ทางโครงการก็เปิดโอกาสให้ท่านได้เรียนฟรีกินฟรีอยู่ฟรี หลักสูตรหนึ่งปีจบแล้วมีงานทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด เพื่อไม่พลาดข่าวสารต่างๆจากทางเราสำหรับในวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ